โปรเจคเตอร์ใหญ่ภาพคมชัด รองรับไฟล์ โฟร์ เค ของ goojodoq นะครับ ตัวนี้นี่มาพร้อมระบบปฏิบัติการของ Android เก้า นะครับ ไปดูหน้าตาของน้องกันเลยครับ ใครที่อยากได้ไปดูหนังแบบโรงหนังนะครับ นี่เลยนะครับ ดูเลย นี่ goojodoq เขาจัดให้นะครับ และหน้าตาของน้องเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของจอฉาย สามารถที่จะเปิดฉายได้ เวลาเราปรับนะครับ ให้เราปรับไปตรงนี้ นี่นี่ปรับโฟกัสนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ มาพร้อมในส่วนของฟังก์ชันเก๋ๆเท่ๆอยู่ที่แผงด้านบนตัวนี้ ระบบสัมผัสหมดเลยนะครับผมตั้งแต่ปุ่มเปิดนะครับ จนในส่วนของปุ่มควบคุม control นะครับ ถือว่าสวยนะงานของเขานะครับ และมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเห็นในส่วนของช่องนี่ ช่องเสียบ power supply ด้านหลังตัวระบายความร้อนพัดลมตรงนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้ มีลำโพงให้สองตำแหน่งนะครับนี่ตรงนี้เลย มีในส่วนของช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้สองช่อง ช่องในส่วนของ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เราสามารถที่จะเสียบในส่วนของจอเสริมนะครับ มือถือก็ได้ MacBook ก็ได้ หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เสียบได้เลยนะครับตรงนี้ และในส่วนของ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเสียบเนี่ยอย่างที่ผมเสียบเนี่ยคือคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเมาส์ก็ได้ หรือแฟลชไดรฟ์ใส่ดูหนังแบบออฟไลน์ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของด้านหลังนี้นะครับ มีรูเสียบของช่อง เอ วี และตัวนี้แจ็ค สามจุดห้า นะครับ ต่ออุปกรณ์เสริมได้ มาดูในส่วนของสเปคของพี่แกนะครับ นี่ Support ไฟล์ โฟร์ เค นะฮะ และนี่นะครับเป็นในส่วนของ Android เก้า Wi-Fi สองจุด สี่ จี ห้า จี Fast Wi-Fi เลยนะครับ จอภาพขนาดที่แบบใหญ่ที่สุดของตัวนี้ที่รับได้นะครับ อยู่ที่ สามร้อย นิ้วนะครับ สบายๆเลยขึ้นอยู่กับระยะที่คุณวางนะครับ แต่มันใหญ่มากๆ ผมบอกเลย มาพร้อมบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เชื่อมต่อลำโพงได้แบบเร็วมาก จุดเด่นของโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ความสว่าง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ลูเมน ต่อสู้กับแสงสว่างได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่คือฟังก์ชันเด็ดของเขานะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์เสริมในกล่องนี้เพียบเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยนี่ รีโมทควบคุม control นะครับ อย่างแจม สอง สาย เอ วี นะครับ โอ้โห ใจดีมาก ๆ เลยมีตัวนี้มาให้ และนี่คือ สาม สาย power supply นะครับ ไว้จ่ายไฟเข้าเครื่องนะ สี่ ตัวที่ขาดไม่ได้คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับ แท็บเล็ตหรือ MacBook นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อตัวนี้ได้นะครับ นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะใช้งานตัวนี้ได้เหมือนกัน ในห้องประชุมก็ใช้งานตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ คือเป็นจออย่างครบเลย มีในส่วนของคู่มือให้อีกนะครับ ตัวนี้ต้องอ่านนะครับเพื่อนๆ พูดมาขนาดนี้นะครับ อยากเห็นภาพและฟังก์ชันกันแล้วใช่ไหมครับไปะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตั้งใจดูนะครับ เหมือนยกโรงหนังมาไว้ที่บ้านเลยนะครับ อย่างใหญ่อย่างจุใจ และภาพที่คุณเห็นนะครับ นี่คือไฟล์ โฟร์ เค นะครับผมนะ แบบดูแล้วแบบเหมือนยกโรงหนังมาไว้ที่บ้านจริงๆ อย่าง smooth เลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือจะส่วนเล่นเกมก็สามารถที่จะทำได้ บอกแล้วตัวนี้อย่างจบคือไม่ต้องไปดูหนังที่โรงหนังก็ได้แล้วอะเข้ามานะครับโหมด setting หน้านี้นะครับด้านบนสุดนะครับกดมาปุ๊บจะเจอในส่วนของอินเทอร์เน็ต คุณแค่เชื่อมอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เข้าไปนะครับปล่อยได้จาก Wi-Fi ของมือถือหรือ Wi-Fi ที่บ้านนะครับมีโรงหนังแล้วนะครับอ่ะมาดูในส่วนของหน้าจอกันนิดหนึ่งนี่คือจอโปรเจคเตอร์เข้าไปดูกันหน่อยนะครับว่ามันปรับอะไรกันได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซูมนะคุณปรับสามารถปรับระยะซูมได้ หรือปรับ auto ในส่วนของหน้าจอได้ ปรับขนาดให้เข้าแบบว่าหน้าจอจอฉายของเราก็ได้ หน้านี้สามารถ setting ได้นะครับ มันทำในสิ่งที่ยากๆให้ง่าย ๆ ด้วยหน้านี้เลยเลยนะ พาไปดูกันต่อกับในส่วนของตัวนี้คือช่องเสียบสายของ เอช ดี เอ็ม ไอ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เสียบกับในส่วนของมือถือหรือ MacBook หรือในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นจอแยก หรือใครจะเสียบในส่วนของ Flash Drive ก็สามารถที่จะใช้โหมดฟังก์ชันตัวนี้ได้ ดูหนังแบบออฟไลน์ได้เลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ ผมชอบมากเลยโหมดนี้นะฮะ trick อย่างหนึ่งของการใช้นะครับ เวลาเปิดเจ้าตัวของโปรเจคเตอร์ทุกรุ่นเลยนะครับ ผมแนะนำให้ไปตรงนี้ หาคำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เจอ คุณต้องเข้าไปอัปเดตนะครับ เพื่อให้มันเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ และนี่คือสิ่งที่เวลาเราอัปเดตแล้วมันเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน พวกซอฟต์แวร์ต่างๆของคุณนะครับ จะเป็นปัจจุบันนะครับ การทำงานของมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ smooth และดีนะครับ ถ้าใครไม่พอใจในเสียงของลำโพงของตัวเครื่องนะครับ ผมแนะนำมานี่เลยนี่นี่นี่ตรงนี้เป็นในส่วนของบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธเปิดลำโพง กระหึ่มและนี่คือในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เรารองรับทั้งหมดเลยนะครับผมนะสื่อความบันเทิงอย่างครบอย่างจบดูหนังฟังเพลงนะครับดูฟุตบอลฟุตบอลอะไรได้หมดเลยนะครับคือแบบครบสุดๆนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมฟังก์ชันอย่างครบนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับด้วยโปรเจคเตอร์ของ goojodoq ตัวนี้ตัวเดียวเลยเป็นยังไงกันบ้างครับผมเห็นฟังก์ชันอย่างครบอย่างจบกันเลยใช่ไหมครับกับเจ้าตัวของโปรเจคเตอร์ของ goojodoq ตัวนี้นะครับคือผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ก็จบนะครับ ดูฟุตบอลฟุตบอลก็ได้เอาไว้เล่นเกมก็ดีนะครับ หรือเอาไว้ใช้ในส่วนของการทำงานนะครับในออฟฟิศในที่ประชุมก็ใช้ได้นะครับ หรือเอาไว้ present งานก็ได้อีก คือมันครบมันจบจริง ๆ นะครับผมนะพิกัดเดี๋ยวผมปักตะกร้าเอาไว้ให้นะครับ ราคาดีมากตรงนี้ครับ